ก่อนเลยแล้วกัน
แม่งเจอหน้ามึงไอ้สัตว์เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เอฟ ดี แซด Shop มีโปรโมชั่น rate สิบ Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย
ก็กดถ่ายสักทีสิ
กดแล้วเนี่ยกดแล้วกดแล้วเนี่ย <laughs> แม่งมีทุกท่าเลยด้วยว่ะไอ้ท่าเนี้ย เนี่ยดูดิแต่งตัวตึงไม่พอมีท่าตึงด้วยก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้พวกผมก็จะมาแต่งตัวตึงๆนะครับไปแอคนะครับทุกคนนี่เป็นไงเป็นไงขอท่าอื่นดิพี่เออเดี๋ยวเป็นไง นี่ไงผมมีอยู่ท่าเดียวนี่แหละพี่ที่มันตึงๆ <laughs> นี่พี่ผมมีทุกท่านะครับพี่ผมมาบอกเลยให้ท่านี้เอาไปทำไมเนี่ย <laughs> เอาทำไมอ่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อได้แอคเพิ่ม
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะ เราจะแต่งตัวตึงๆพี่แล้วก็ไปโชว์ท่าตึงๆนะในโซน ไอ้นี่คือใครเนี่ย เอาเอามันก่อนเลยพี่เอามาเลย <laughs> มันคือใครอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็ขอผมเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไอไอไอนี่ มันไอเขาเรียกว่า
โอ้ยเจอ
เราไปเล่นสี่วีสี่มาเสร็จไง
เจอที่สี่สี่วีสี่แล้วเจอมันใช่ไหมมาสวัสดีอ่ะพี่
เออ มันมันบอกว่าพี่ยิงยิงสไนคมเกินบอก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ถามมันดิ
ไอ้นี่เหรออ๋อใช่เหรอไอ้
น้องน้องพี่ยิงสไนคมปะบอกบอกไอ้แบ็คหน่อย
ไม่ถาม
จัดหรือยิงหัว
เอ้ย
ใช่ปะ
ดึงหัวเอ้ยแม่งเอ้ยไอ้นี่แม่งพูดโกหกเตะมันออกไปดิ
เออ <laughs> เตะยังไงอะมึงเป็นหัว
<laughs> โอเคพี่ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้นะครับผมจะมาสุ่มห้องนะครับแบบว่าสุ่มห้องทางแชทโลกอันนี้เนาะไปประมาณนึงแล้วก็ไปเล่นในโซนเฟตาอีกประมาณนึงเออไม่รู้ว่าทุกคนฟังรู้เรื่องหรือเปล่าโอเคไปพี่จัดเลยเดี๋ยวผมขอหาห้องก่อนนะครับก็คือห้องอันนี้เข้าไม่ได้อันนี้เข้าไปแล้วอันนี้เข้าไปแล้วเข้าได้แล้วเหรอไปด้วยไปด้วยพี่ไปด้วยด้วยโอ้เต็มว่ะ
เอาเอา เอาได้ละ แต่มันแต่มันไม่ว่างอ่ะมันมันเต็มอ่ะ
เต็มเหรอพี่เปิดไปขอถอดที่นะครับ <laughs> ขอขอตำแหน่งหน่อยครับอะไรเงี้ยมีปะโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็จะส่งทีมนะครับไปให้คนอื่นเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้สร้างให้เราเลยเนี่ยตอนนี้เฮ้ยมาแล้วหนึ่งพี่มาสอง
เอาเลยเอาเลย
จัดเลยพี่เอาท่าเบาๆพี่ท่าเบาๆท่าเบาๆพี่นี่ท่าเบาๆครับท่าเบาๆครับนี่
มันรู้จักอ่ะมันว่าเห็นป่ะ
เฮ้ยมันไม่รู้จักมันไม่รู้จักมันต้องพิมพ์
เออเขาเปิดเขาเปิดไม้แล้วเขาเปิดไม้แล้ว
เฮ้ยเปิดไมค์เหรอเปิดไมค์เหรอนี่ ปื๊ด <laughs> มันน้องของเรามันน้องของเราเย็ดก็เท่เลยเย็ด
ว้าว ว้าว ว้าว
ของด้วยโอ้โห หมดใช้เลย
เย็ด
ก็เท่เลยเอ้ยก็เท่เลยเอ้ย เย่ดอเย
เย็ดเด้อ
ว้าว
่
เย็ดเด้อ ว้าว
กดสวยเลย
เฮ้ยโคตรสวยเลยอ่ะเฮ้ยเย
เอ๊ะอยาก็
ด
ตึง
เฮ้ยธรรมดาน้องธรรมดาน้องธรรมดาเย้
ทำอย่างนี้ทั้งวันอ่ะจอมือทั้งวันอ่ะมันนะ
ยทำอย่างนี้ทั้งวัน
<laughs> จอมือทั้งวันอ่ะมันเนี่ย
เจอมือทั้งวัน
นอนด้วย
เย้แล้ว
จอมือดีอ่ะจอมือไปเรื่อย
ว้าว
เอ้ยเย้แล้วว้าว
ว้าว
โอ้โห
มันไม่มีเรียกอย่างอื่นหรอวะ
โคตรเท่เลยอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่
ผมอยากได้เหมือนพี่อ่ะ
เฮ้ยผมอยากได้เหมือนพี่ไม่เป็นไรน้องน้องน้องเติมสิ <laughs> อยากได้ก็เติมสิ เฮ้ยโอ้ยพี่ห้องนี้แม่งน่าเบื่อพี่เป็นห้องอื่นดีกว่าโอ้ไม่อะไรเลยอ่ะ
บ้านก็อยู่ก็อยู่ห้องเดิมนี่แหละแล้วเราเตะออกเอาปะหรือไง
อ่าพี่ที่พี่เตะออกเลยแต่พี่มาห้องผมแล้วกันพี่พี่มา แอกรอแอกรอเสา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 
เอ้ยเอาวะ
เสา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  ไอ้
รอเขาเปิดไมค์ก่อนนะค่อยค่อยปากธงแล้วกัน
นี่ เปิดไม้หน่อยเปิดไม้หน่อยเปิดไม้หน่อยน้อง
ว้าวว้าว
ผู้บ่าวสองคนผู้บ่าวสองคนเป็นไงน้องเฮ้ย มันอยู่หน้าจอปะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยไม่หนึ่งไม่หนึ่งเอ้ยไม่หนึ่งไม่หนึ่งมาอีกหนึ่งไม่หนึ่งเอ้
มามาอีกไหม จอมืดอะมึงเข้ามาห้องนี้ห้องนี้มืดอะกูบอกเลย
ยจอมืด เฮ้ย จอมืดจอมืด <laughs> ก็ก็ก็ยืนดูเราก็ยืนดูเรา
ห้องนี้มืดทั้งห้องอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ เป็นไง
เฮ้ย ยังไงต่อ ยังไงต่อเมื่อกี้เปิดไมค์นิดนึงนะพี่ใช่ป่ะแล้วเขาก็เงียบไป
เออ ทีเดียวได้ยินอยู่
เฮ้ยอันนี้มันห้องของเราอ่ะเราจะทำอะไรก็ได้อ่ะใช่ป่ะเราทำอะไรได้ห้องเรา
เออ
เฮ้ย
เข้ามาเองไม่ออกเองออกกดออกได้นี่
เพื่อนเอาเองเฮ้ยคนออกได้หนีเพื่อนอย่าด่านะอย่าด่านะ
แล้วแต่
<laughs> เฮ้ย ไม่มีอะไรอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
กดกด
กด
เออเอาพูดอะไรปะ
กดก็บอกกด
กดอะไร
<laughs> บอกกันแล้วกดแล้วก็ออกไปเฮ้ย พี่มานี่ พี่มานี่ พร้อมหรือยังพี่ชายพร้อมหรือ
เอา
ยัง
ยัง
ก่อนเลยแล้วกัน
กูเจอหน้ามึงไอ้สัตว์เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ อะไรนะ
อะไรวะ
พี่กูยิบว่ะ
ฮะ เฮ้ยคุณกิต
กูกินปะ
ยังกูเจอหน้ามึงเลย
อย่าให้เจอหน้ามึง
เอ้ ย เกินเกิน
เฮ้ย เก
ฮะ
ปักตรงหนึ่งรอิบดิเพื่อน
น
เกิน
ปักตรงหนึ่งรอบดิพี่
เฮ้ย
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ยังบ้าอยู่เลยอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ยังร้อนอยู่ <laughs> เมื่อกี้ยังร้อนไม่ใช่เลยเหรอเพื่อน
ส่งมาเฉยเลย
เฮ้ยบอกว่าเฉยเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ยี่
เย้
แคปหน้าจอหน่อยพี่
ฮะอะไรน้อง
มึงมึงทำแบบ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 ดิอย่าให้มันแคปได้
พร้อมกันนะพี่ ปักตรงมาพี่ได้เลย
เยอะอย่าโดนเป็นไงเป็นไง
โด เยโดโคตรเอาเลย
คนเอาเดี๋ยวโดเอาหายร้อนแล้วเหรอ
เอ็ดโด
ตอนแข่งกันเป็นเด็กเที่ยนั้นแม่งโคตรปากดีเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เอออะไรนะ
คลิปแน่นะครับผม
เอ้ย เฮ้ย
ผมแบบแบบกำลังเล่นเกมใช่ไหมสัตว์คือแฟนผมแฟนผม
อ่ะ
อ้าว
อ้าวพี่กูไปไหน
มันไม่ จนผมมาเลยคือพ่อผม
กูโดนเตะ กูโดนเตะ
<laughs> เอาพี่โดนเตะ
เขาเตะกูเพื่อ
มัน มันจะถ่ายรูปกับเพื่อนมันหรือเปล่า ไอ้พี่ผมโดนเตะ
เออมันจะเอาเพื่อนมันเข้ามาเปล่า
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นโทมฟรีสไตล์ดูนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะคนจะรู้จักเราหรือเปล่าหรือว่าจะแบบว่าไล่เราออกไปนะครับโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องเอาปืนไปหรอกพี่
เนี่ยพี่มีกระทะไง
พี่มีกระทะโอเคพี่
เออมีแค่กระทะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้ตรงนี้เลยพี่เราเราแอกแอกตรงนี้เลยเฮ้ยเต้นเต้นเต้นเลยเต้นเลยแอกเลยแอกเลยดีกว่าแอกเลยดีกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นจุดแอกของเรา
กระทะฟรีด้วย แอ๊กเลยแอ๊กเลยดีกว่า
<laughs> มันเป็นพื้นที่แอกของเราดีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
เอาว่ะ สองหนุ่มตัวตึงสองหนุ่มตัวตึง
สองหนุ่มตัวตึง <laughs> นั่งนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้พี่เชื่อป่ะถ้าผมปักธงมันจะมากันพี่เชื่อป่ะ
ตอนนี้มันจะมึงมึงให้มันห่างๆกันก่อนอย่าให้มันไอ้นี่ก่อน
ห่างๆกันก่อนโอเคโอเคต่อยครับต่อยต่อยต่อยไปต่อยไปครับต่อยไปเอ้ย
เออ
<laughs> มาดูนะครับว่าเขาจะแบบว่ามาหาพวกเราหรือเปล่านะครับนี่แล้วก็มาตรงโชว์ตึงอะไรเงี้ยเฮ้ยน่าจะมีคนละมั้งมีเหละโอ้ทนไม่ไหวแล้วว่ะแม่งเอ้ยเออเฮ้ยทนไม่ไหวนั่ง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  นั่งแล้วนั่งอ่าโชว์ครับโชว์ครับโชว์ครับ
ยังไง
มันมีกดมันมีกดมันมีกดแล้วก็ต้องกดใช่ไหมทุกคนใช่ไหมเออนี่แหละเนี่ยนะผมปักธงปุ๊บมาเลยเห็นไหมพี่มันเป็นเพราะอะไรพี่เป็นเพราะธงหรือว่าเป็นเพราะท่าเต้นแล้ววะพี่
ธงกูว่าธงแหละ
<laughs> ธงแหละเนาะเนาะ
<laughs> น่าจะธงแหละอย่างเงี้ย
มันคือธงแหละไอ้ทุกคนเนี่ยผมปักธงปุ๊บเข้ามาเลยนะไม่แค่เราแอคแบบเอ้ยแสดงว่าท่าของพี่มันไม่มีฤทธิ์อะไรขนาดนั้นใช่ป่ะพี่
แข่งกันดีกว่าวะ
เฮ้ยแข่งกันเปล่าแข่งเปล่า
เปิดร้านแข่งท่ากันดีกว่า
<laughs> เย้เย้เย้
<laughs>
แอคแอคก่อนแอคก่อนแอคก่อนเฮ้ยพี่ไอ้ก็จีจะด่าเราปะไม่น่าด่าแล้วก็จีก็จีเขียวแบบว่านิสัยดีทุกคนนะครับคนที่ใส่ก็จีเขียวผมบอกเลยนะครับว่านิสัยดีทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปตาหน้ากันเลยดีกว่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราจะยืนห่างๆกับพี่วินนะผมจะให้พี่วินแกเต้นก่อนทุกอย่างเลยแล้วผมก็จะปักธงที่หลังนะครับมาดูว่าพี่วินเขาจะมีคนเอ้ยแอคต่อหน้าว่ะเฮ้ยยอมไม่ได้
อ่า
<laughs> ผมยอมไม่ได้ <laughs> เฮ้ย
รอก่อนรอก่อน <clears throat> เดี๋ยวให้มันมุงพี่ก่อนให้มันมุงพี่ก่อน
ดี ดีเราก่อนแล้วก่อน เฮ้ยสาวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอาวะเขาไปสนใจมึงวะ ทั้งที่มึงมีไม่มีอะไรเลยนะ
จุบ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 ผมเฮ้ยผมไม่มีอะไรพี่
เอ้ยพวก
มีแค่ใจ
แล้วพี่เหรอน้อง
มีแค่ใจพี่บอกเลยมีแค่ใจก็รักเราแล้วใช่ไหมล่ะ
เอ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะ
เหมือนจะไม่มีใครเหมือนจะไม่มีใครสนใจพี่เลยนะ
เริ่มมาแล้ววะเริ่มมาแล้ววะ <laughs> กูก็ว่าเอ้ยมีที่นะคนนึง
เฮ้ยพี่ว่ะเฮ้ยเอาว่ะไอ้นี่โอ้วิวห้าสามอวดอวดท่า <laughs> มีคนมีคนพิมพ์ว่าอวดท่าเมื่อกี้
<laughs> แต่ว่า
มีคนพิมพ์ว่าอวดท่ามันไปนู่นแล้วพี่วิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่อวดท่าเฮ้ยพี่อวดท่าจนเข้าไปนู่นเลยอ่ะเฮ้ยพี่
เดี๋ยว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 เอ้ยไม่มีใครมาแล้วเปล่าไปลองปักดิ
<laughs> อวดต่อ เนี่ยเขามาผมหมดเข้ามาผมหมดพี่มาผมหมดเอ้ยปักนะนะปักปัก
อ่ะ
อ้าวไอ้นั่นวิ่งกลับมา
สมกับคำที่รอคอย
มันวิ่งกลับมาพี่ มันวิ่งกลับมา
<laughs> สมกับคำรอคอย
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยแต่ก็ดีนะวันนี้ผมไม่โดนด่าไม่โดนอะไรนะทุกคน
เฮ้ยน้องนี่มันมีท่าบุทุง
ใช่ใช่ไม่ตาปักธงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไง
เฮ้ยท่าบุทุงว่ะไอ้ย่าพาไปดิ
ไม่ตาปักธงอ่ะเป็นไงเป็นไงล่ะ
ได้แล้วกูได้กูได้ถ่ายแล้ว
ดูได้ถ่ายแล้ว ได้ถ่ายแล้วเลยขอถ่ายรูปหน่อยเออครับครับครับ
โอ้โหโคตรตึง
ส่วนมากเขาจะสนใจธงนะพี่ตอนที่ผมมาโซเฟียตายอ่ะเขาแบบว่าขอธงหน่อยแล้วเขาก็จะไล่ผมออกไปตรงจากตรงนั้นเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่โดนด่านะก็ถือว่าสังคมวันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะพี่ว่าปะ
ไอ้เหี้ย ใช่ใช่ใช่
ทุกคนก็อย่าด่านะครับมันมีให้กดมันไม่ซื้อนะถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้กดก็ไม่ได้อวดนะก็ก็ซื้อมา <laughs> ก็ซื้อมาโอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆรักคนข้างหน้าด้วยอุ้ยรักนะจุ๊บๆไปละแม่งเติ้นด่าละ
ไปเรื่อยไอ้นี่ไอ้นี่ไปเรื่อยไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs>